ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติ และรับชมก่อนใครในห้องเรียนมิติที่ห้า ตระหนักรู้สู่ตัวตนใหม่ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ดับอวิชชาแห่งความกลัว เดือนมีนาคมนะคะ พอดแคสต์เราพูดถึงการตระหนักรู้สู่ตัวตนใหม่เกี่ยวกับเรื่องราวของความกลัวนะคะ แล้วก็ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายสำหรับเดือนนี้ละ ก็จะเป็นเรื่องของการดับอวิชชาแห่งความกลัว อวิชชาก็คือสิ่งที่เราไม่สามารถจะรู้จริงในสิ่งต่างๆ ความไม่รู้เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เป็นบ่อกเกิดแห่งความกลัว ความไม่เข้าใจความจริงเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เราติดอยู่กับเงื่อนไขของความกลัว และความเป็นทุกข์ การที่เรากลับเข้ามาเรียนรู้ด้านของจิตวิญญาณภายในและการตระหนักรู้สู่ตัวตนใหม่ ล้วนเป็นสิ่งที่เราจะต้องเผชิญกับอวิชชาและความไม่รู้ในตัวเราเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่เรายังไม่เห็นในตัวเราเอง เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตั้งแต่เกิดจนโตมาเนี่ย เรามีเด็กน้อยในใจกี่รูปแบบ กี่บุคลิก มีความกลัวในใจกี่เรื่อง มีเงื่อนไขที่เราสร้างเอาไว้ครอบงำอิสรภาพของเรา มากมายแค่ไหน การที่เราไม่เห็นไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีนะคะ เราแค่ไม่เคยกลับเข้ามาทำงานกับมันอย่างจริงจัง ไม่เคยสังเกตอย่างลึกซึ้งในตัวตนภายในของเราเอง เราอาจจะชอบการเรียนรู้ชีวิตต่างๆ เราชอบเดินทาง เราชอบท่องเที่ยว ชอบรู้จักโลก รู้จักการเดินทางไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ประเทศนั้นประเทศนี้ แต่การเดินทางเข้าสู่ภายใน เรากลับไม่รู้จริงอะไรในตัวเราเลย เราเคยคิดว่าเราเป็นคนที่รู้จักตัวเองดีที่สุด เรารู้ว่าเราชอบอะไร รู้ว่าเราไม่ชอบอะไร รู้ว่าเรามีความสามารถด้านไหน มีศักยภาพเพียงไหน แต่เราไม่เคยรู้ว่า ความกลัวในใจของเรามีที่มาที่ไปจากอะไร ความสุข ความทุกข์ มันเกิดขึ้นตอนไหนบ้าง มันดับไปตอนไหนบ้าง มันเข้ามาเยือนเราเพื่อสอนอะไร และมันจากเราไปด้วยเหตุอันใด เรากลับไม่เคยรู้ว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเรา เราวางใจอยู่ในความรู้สึกไหน เรากำลังโกรธ เรากำลังเศร้าด้วยเรื่องอะไร เราเจ็บปวด จากสิ่งไหน และเราจะวางใจยังไงให้เราสามารถจะมีความสุข มีความรัก มีอิสรภาพ จากความทุกข์และความกลัว จากความเป็นอวิชชาในทางโลก บางครั้ง เรามีความทุกข์ แต่เราก็พยายามที่จะไม่มองเห็นมัน เราพยายามที่จะไปหาความสุขจากข้างนอก เพื่อที่จะปัดเป่าความทุกข์จากภายใน แต่เมื่อสิ่งที่อยู่ข้างนอกมันหายไป เราก็ยังคงเห็นความทุกข์จากภายในอยู่ดี ในบางครั้งเราไม่รู้วิธีการ บริหารจัดการความรู้สึกของตัวเราเอง เราโกรธ เราเกลียด เราเจ็บปวด เราไม่มีสติเท่าทันการมองเห็นความรู้สึกของเราด้วยซ้ำ ว่าแต่ละวันเรามีอารมณ์ที่หลากหลายมากแค่ไหน เรามักจะบอกนะคะว่าคนที่มีอารมณ์สองขั้วในเวลาเดียวกัน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เป็นเหมือนกับคนบ้า หรือเป็นไบโพล่า แต่ถ้าเราเข้ามาสังเกตใจเราจริงๆ เราจะเห็นว่าตอนเช้าเรามีอารมณ์แบบหนึ่ง ตอนสายเรามีอารมณ์อีกแบบหนึ่ง ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ตอนเย็น ตอนค่ำ แทบจะไม่ใช่คนเดียวกันเลย นี่ไม่เรียกว่าบ้าก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร เพราะว่าแต่ละช่วงเวลาของชีวิต เรามักจะตอบรับสิ่งเร้าภายนอกตลอดเวลา เราดูข่าวเช้า เราก็รู้สึกอีกอย่างหนึ่ง เราดูตลกตอนเที่ยง เราก็รู้สึกอีกอย่างหนึ่ง เราดูหนังภาคค่ำ เราก็รู้สึกอีกอย่างหนึ่ง ดึกๆมาเรานั่งดูซีรีส์ เราก็อินไปอีกอย่างหนึ่ง เวลามีคนมาด่า เราก็รู้สึกกับเขา มีคนมาชม เราก็รู้สึกกับเขา สถานการณ์รอบตัวเปลี่ยน เราก็เชื้อเชิญความรู้สึกเหล่านั้นเข้ามา ตลอดเวลาเลย แต่เราไม่เคยรู้ว่าเรามี เราไม่เคยสังเกตเห็นใบหน้าของเราว่า เดี๋ยวก็ยิ้ม เดี๋ยวก็ซึม เดี๋ยวก็เบื่อ เดี๋ยวก็ร้องไห้ เดี๋ยวก็หัวเราะ เรามักจะบอกว่าเราเป็นคนปกติดี แต่ถ้ามาสังเกตดีๆนะคะ เราว่าหาคนปกติในโลกใบนี้ไม่น่าจะได้ เราว่าทุกคนล้วนมีความเป็นไบโพล่าหน่อยๆอยู่ในตัวเอง และสิ่งที่สำคัญคือ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแต่ละวันเราอยู่ในอารมณ์ไหน แต่ละวันเราคิดอะไร เราปรุงแต่งเรื่องอะไรกันบ้าง เรามีความทุกข์กับเรื่องราวในชีวิตกี่เรื่อง เรามีความสุขกับเรื่องราวในชีวิตกี่เรื่อง แล้วเราคิดเรื่องไหนในแต่ละวัน เราเอาสติของเราไปใช้อย่างพร่ำเพรื่อ พลังในจิตวิญญาณข้างในของเรามีมหาศาลมากนะคะ ถ้าหากเราโฟกัสให้ถูกจุด หากเรามีสมาธิที่แข็งแกร่งพอ เราสามารถที่จะใช้พลังงานเหล่านั้นสร้างสิ่งยากๆได้มากมาย แต่มนุษย์ไม่เคยใช้ประโยชน์จากมันจริงๆ เราใช้ไปกับการคิดถึงใครบางคน คิดถึงซีรีส์บางเรื่อง คิดถึงคำพูดของคนที่เคยบอกกับเราอย่างนั้นอย่างนี้ เราใช้กับการปรุงแต่งตอบโต้ในหัวของเราเอง เดี๋ยวก็คิดลบ เดี๋ยวก็คิดบวก วนไปวนมาโดยที่ไม่ได้จับพลังงานอะไรเป็นพิเศษเลย แล้วก็ไม่เคยสังเกตว่าสิ่งที่เราปรุงแต่งอยู่ในหัวนั้น มันเป็นสิ่งที่สร้างพลังชีวิตให้กับตัวเรา หรือเป็นสิ่งที่ลดทอนพลังชีวิตของเรา เราไม่ได้โฟกัสค่ะว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดี ที่มีความสุข ที่มีความสงบ ที่มีความเข้าใจตัวเอง เราจึงอยู่กับการปรุงแต่งที่ไร้สาระและโฟกัสที่เละเทะ ในทุกๆเวลาของชีวิต และเราไม่เคยเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเราเองเลย เพราะเราไม่รู้ว่าความคิดและสิ่งที่เราปรุงสร้างขึ้นมาในจิตนี่แหละ มันคือสิ่งที่สามารถบอกได้ว่า เราเป็นคนที่มีชีวิตที่คุณภาพแค่ไหน เราเป็นคนที่รักตัวเองได้มากแค่ไหน โลกไม่เคยสอนให้เราฟัง สิ่งที่เราสร้างจากภายใน ว่ามันคือสิ่งที่สำคัญในการสร้างชีวิตของเราเอง เราสอนแค่การสร้างจากภายนอก ว่าเรามีเงินมากแค่ไหน เรามีรถกี่คัน เรามีบ้านกี่หลัง เราเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านเราแล้วเป็นยังไง เราเปรียบเทียบกับลูกเพื่อนแล้วเป็นยังไง แต่เราไม่เคยมาถามว่าคุณภาพใจของเรากับคนรอบตัว แตกต่างกันยังไงบ้าง เราคิดว่าความทุกข์เป็นเรื่องปกติ แต่เราก็ไม่ชอบมัน แต่ว่าการมีความทุกข์ ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราเหมือนคนบ้า เพราะใครๆก็มีกันทั้งนั้น แต่ความจริงแล้วนะคะ ถ้าหากเราเลือกที่จะ สงบใจและไม่ทุกข์ได้ คุณจะเลือก แบบไหน แน่นอนว่าไม่มีใครเลือกที่จะเก็บความทุกข์เอาไว้กับตัวนะคะ แต่ทำไมเวลาที่เราใช้ชีวิต เรากลับไม่เลือกแบบนั้นล่ะ เรากลับยินดีกับการที่เราจะเสพดราม่า เก็บเรื่องนู้นเรื่องนี้มาทุกข์ เก็บคำพูดของคนอื่น มาทำร้ายจิตใจตัวเอง เก็บการตัดสินของผู้คน มาตอกย้ำ ความผิดพลาด ความไม่ได้เรื่องในตัวเรา สร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่า ทำไมเราถึง ไม่เลือก ที่จะวางมันลงล่ะ ทำไมเราถึงไม่เลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับความจริงแท้ และความเข้าใจความทุกข์นั้น เพื่อคลี่คลายความเจ็บปวดของตัวคุณเอง ทำไมมนุษย์เราถึงเลือกที่จะมีความทุกข์เอาไว้ในชีวิต ทำไมมนุษย์เราเลือกที่จะด่า โกรธ เกลียด และทำให้จิตของตัวเองเศร้าหมอง ทำไมเราไม่เลือก สิ่งที่ดีกว่า ถ้าหากเราถามกันตรงๆแบบมีสตินะคะ แน่นอนว่าเราไม่อยากเป็นคนที่ขี้โกรธ ขี้โมโห ขี้กลัว ขี้น้อยใจ เจ็บปวด ทรมาน เป็นทุกข์ง่าย ไม่มีใครอยากเป็น แต่เวลาที่เราปฏิบัติจริง เรากลับลืมเรื่องพวกนี้ไปหมดเลย แล้วเราก็ไปวนอยู่กับรูปแบบของโฮโลแกรมที่จะสร้างความทุกข์ ความเจ็บปวด การตอกย้ำ การตัดสิน หลายครั้งเราไม่สามารถจะ ตื่นรู้ได้ เพราะเรายังเสพความเป็นทางโลก ความเป็นมิติที่สาม ความเป็นปกติที่ไม่ปกติของมนุษย์โลก เราเคยชินกับ วิถีของโลกใบนี้มานานเกินไปค่ะ เราเคยชินกับวิถีในการปรุงแต่งความทุกข์ วิถีของการตัดสินผู้คน วิถีของการ เจ็บปวด ในชีวิต จนเราลืมไปแล้วว่า เราก็แค่ ตระหนักรู้ ว่าเราไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น เราก็จะสามารถที่จะวางมันลงได้แล้ว บางครั้งมันง่ายไปจนเราไม่สามารถจะเข้าใจและยอมรับได้ค่ะ เขาบอกว่าการตื่นรู้นะคะ มันอยู่ภายใน แต่มนุษย์กลับมองไม่เห็น เพราะเรารู้แต่วิธีการแสวงหาจากภายนอก เรารู้แต่การเดินทางไปภูเขา ป่าไม้เพื่อชื่นชมธรรมชาติให้ความทุกข์มันหายไป เรารู้แต่การสร้างเครื่องบินสร้างยานอวกาศ เพื่อเอาชนะธรรมชาติ และบอกว่าเรามีศักยภาพ แต่เรากลับไม่รู้ว่าภายในของเรามีอะไรที่มากกว่านั้น ภายในของเราเป็นเหมือนกุญแจกลับคืนสู่บ้านของจิตเดิมแท้ การปลดความทุกข์ การสร้างความสงบสุข และพลังงานสั่นสะเทือนที่มหาศาลเทียบเท่ากับจักรวาล ยิ่งเราแสวงหาภายนอกมากเท่าไหร่ เรายิ่งหลงลืมภายในมากเท่านั้น เคยมีคนบอกว่าประตูนรกไม่เคยปิดนะคะ แต่ที่ไม่มีใครออกมาจากความทุกข์เหล่านั้น เพราะเขาไม่เคยมองหาทางออก เขามองเห็นแค่ความทุกข์และความเจ็บปวด ในช่วงเวลาที่เขารับโทษอยู่ในนรก เวลาที่เราจมดิ่งกับความทุกข์ด้วยความเคยชินนั่นแหละ คือช่วงเวลาที่ทำให้เราปิดโอกาส ปิดกั้นการแสวงหาหนทางแห่งการดับทุกข์ การเข้าสู่ตัวจริงภายใน และการเข้าใจถึงพลังอำนาจที่ตัวเรามีในการสรรสร้าง บางครั้งเราแค่ไม่รู้ค่ะ ว่าความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องถือเอาไว้ บางครั้งเราแค่ไม่รู้ค่ะ ว่าการวางมันไม่ได้ยากอย่างที่เราเข้าใจ เราไม่ต้องเดินทางไปขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ไปยอดเขาเอเวอเรสต์ไปเที่ยวธรรมชาติ เพื่อให้ความทุกข์มันหายไป มันดับที่ข้างในเท่านั้นค่ะ เราไม่สามารถแสวงหาภายนอกเพื่อดับทุกข์ในใจ ตราบใดที่เราไม่เลือกที่จะเผชิญหน้าและวางมันลง ด้วยความตระหนักรู้ภายในจริงๆ สิ่งที่แย่กว่าการที่เราไม่สามารถจะดับมันได้ก็คือการที่เราไม่รู้ว่าเรามีมันนั่นแหละ อวิชชาก็คือม่านบังตาบางๆค่ะ ที่ทำให้เรามองไม่เห็นว่าเรามีอะไรอยู่ในตัวเราเอง เรารู้เปลือกนอกทั้งหมด แต่เราไม่อาจเข้าถึงสิ่งที่เป็นแก่นแท้ สิ่งที่เราจะเข้าถึงแก่นแท้ข้างในตัวเราได้ก็คือการวางใจ และการเข้ามาสัมผัสโลกภายใน ด้วยเจตจำนงของคุณเอง เมื่อไหร่ที่คุณกลับเข้ามาตระหนักรู้ตัวเองมากขึ้น คุณจะเฝ้าระวังและสังเกตจิตใจของคุณในทุกๆเมื่อที่คุณใช้ชีวิต ความโกรธเมื่อไหร่ ความเจ็บปวดเมื่อไหร่ ความทุกข์เมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะกลับเข้ามาตั้งคำถามในสิ่งที่สำคัญ ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ คุณยังปรารถนาที่จะมีชีวิตแบบทางโลกที่เจ็บปวดและทนทุกข์ อยู่ในโฮโลแกรมของอวิชชาและความไม่รู้อยู่ไหม หรือคุณปรารถนาที่จะเป็นอิสระ ถ้าหากคุณเลือกที่จะปลดล็อกเข้าสู่ตัวจริงภายใน แน่นอนว่าคุณไม่สามารถที่จะมองโลกในมุมมองเดิมๆได้อีกแล้ว ในคอร์ส เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ตระหนักรู้ ตัวตน เป็นคอร์สที่เราพูดถึงการเริ่มตื่นรู้และการก้าว เรียกว่าเป็นก้าวแรกของการเข้าหาตัวตนภายในเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจคอร์สนี้สามารถสมัครจากช่องทางข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงจากกระบวนการใช้ชีวิตเดิมๆ ที่เราจะต้องแก้ไขมุมมอง ที่เราเคยถูกฝังจากจิตใต้สำนึกหรือโฮโลแกรมเดิมๆ ด้วยการเลือกเจตจำนงของตัวเอง เราต้องตระหนักรู้ถึงพลังอำนาจข้างในที่เราจะเป็นผู้เลือก การวางใจในชีวิตของเราเอง เมื่อเราตัดสินใจในการเปลี่ยนโลกภายในของเรา โลกรอบตัวจะเปลี่ยนอัตโนมัติค่ะ เราไม่อาจจะเอาการเรียนรู้ของเราไปยัดใส่ความเชื่อของคนอื่นได้ แต่เราสามารถเป็นดวงไฟดวงแรกที่สว่างไสวให้ได้มากที่สุด ในสักวันที่คนอื่นเขาพร้อม เขาจะมองเห็นดวงไฟดวงนี้ ดังนั้นการเดินทางคือเส้นทางส่วนบุคคลนะคะ การตื่นรู้ออกจากอวิชชาภายในคือการเข้าหาตัวจริงข้างในของคุณ ไม่ใช่การสร้างที่ภายนอก ไม่ใช่การไปจูงใครเข้ามา มันคือการตัดสินใจที่ตัวคุณเองต้องเลือก ที่จะดำเนินชีวิตด้วยการตื่นรู้ เมื่อคุณเลือกเส้นทางนี้ คุณจะเริ่มแกะและเห็นเงื่อนปมต่างๆในชีวิตที่มันผุดขึ้นมาในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละ มันจะเห็นทีละนิดค่ะ มันฝึกสติเท่าทันและสังเกตอารมณ์ของเรา เพียงแค่เราเฝ้าดูเราก็จะเห็นแล้วว่าเรามีอะไรผุดขึ้นมาในแต่ละวัน ความรู้สึกไม่ชอบใจจากเรื่องไหน จดและสังเกตเอาไว้ มันมีที่มาที่ไปจากอะไร คุณไปจำเรื่องราวความรู้สึกนี้จากช่วงเวลาไหนของชีวิต เมื่อไหร่ที่เราเห็น ต้นตอของสิ่งเหล่านั้น มันจะเริ่มเข้าสู่การทำความเข้าใจ คุณจะเริ่มผ่อนคลายการปรุงแต่ง แทนที่คุณจะรับเอาสิ่งต่างๆเข้ามาแล้วทำให้ตัวเองทุกข์ใจแบบที่เคยเป็น ในการมองโลกแบบเก่าๆ คุณจะเริ่มดึงจิตของคุณกลับมามีสติและเท่าทันอารมณ์มากขึ้น จากที่เคย ทุกข์ไปแล้วสักชั่วโมงหนึ่ง มันก็จะสั้นลง ห้านาที สามนาที สองนาที จนเห็นการเกิดความโกรธ ความทุกข์ ความโมโห และกลับเข้ามาสังเกตมันให้ไว เมื่อนั้นเราจะเริ่มคลี่คลายอารมณ์ที่จะปรุงแต่งต่อ แต่เราจะเริ่มรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และเริ่มทำความเข้าใจว่า เราสามารถวางความรู้สึกลงก่อนได้นะ และเราแก้ไขสิ่งที่อยู่ในใจกับสิ่งที่อยู่ข้างนอก ปัญหาข้างนอกแก้ตามความเป็นจริงนะคะ แต่ปัญหาข้างในเนี่ยให้กลับมาสำรวจตัวเองทุกครั้ง เราโกรธเพราะอะไร เราไม่ชอบอะไร เราเกลียดเรื่องนี้มาจากสาเหตุปัจจัยไหน ยิ่งเราเห็น ความจริงที่มาที่ไป ของการตัดสิน การปรุงแต่งที่ทำให้เราเกิดอารมณ์ทุกข์พวกนั้น เราจะยิ่งเข้ามาแยกแยะแก้ไข แล้วก็ประมวลผลใหม่ ได้มากขึ้น การปรุงแต่งอารมณ์ความรู้สึก มันจะ สั้นลง เราจะเท่าทันด้วยสติของเราที่ฝึกฝน ได้เร็วมากขึ้นเรื่อยๆ และในช่วงแรกๆนะคะ มันไม่ได้เป็นเรื่องแย่นะ ที่เราจะเผลอไปกับความเป็นธรรมดาของชีวิตเดิมๆของเรา ทุกข์ไปแล้วค่ะ สามชั่วโมงเพิ่งคิดได้ โกรธไปแล้วค่ะ สี่ชั่วโมงเพิ่งคิดได้ เกลียดไปแล้วค่ะ หนึ่งวันเพิ่งคิดได้ นั่นเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ ไม่อยากให้โทษตัวเองนะ เพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะ สติมันจะไวขึ้นมาเองเมื่อเราฝึกฝนจากข้างในจริงๆ และเข้าใจความเป็นมาเป็นไปของความทุกข์นั้นจริงๆ มันไม่ได้สำคัญว่าเราจะ เท่าทัน ในเวลาไหน แต่สิ่งที่สำคัญคือเท่าทันแล้วเห็นแล้ว เผชิญหน้ากับมันหรือเปล่า หากเรายังกลัวที่จะเข้าไปสัมผัส กลัวที่จะมองว่าตัวเองมีพลังงานลบ มีนิสัยแย่ๆ มีอะไรที่ไม่ดีในตัวเอง แน่นอนว่าการที่เราไม่กล้าเข้าไปสัมผัส ตัวจริงของเรา การที่เรายังอยากมองตัวเองดูดีในแบบที่เราคิดอยู่ มันจะทำให้เราไม่สามารถปลดล็อกเงื่อนไขที่ทำให้เราเจอกับสภาวะ อารมณ์ขุ่นมัวเหล่านั้นได้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือเรากล้าที่จะสัมผัสตัวจริงของเรามากแค่ไหน เมื่อไหร่ที่เราเห็น เราวางช่วงเวลาของการปรุงแต่งความทุกข์ เราต้องกลับเข้าไปสัมผัส ต้นเหตุปัจจัยที่อยู่ภายในของเราเอง หลายครั้งหลายคน เรากลัวตัวเองค่ะ การกลัวที่จะเผชิญกับความเป็นตัวเราจะทำให้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย ดังนั้นการที่เราจะดับอวิชชาแห่งความกลัวได้ คือการเผชิญหน้าเท่านั้น คือการยอมรับ ความไม่สวยงามของตัวเรา การยอมรับความเป็นมนุษย์ ที่ไม่ว่ายังไง เราก็มีด้านมืดในใจกันทุกคน มันเป็นธรรมชาตินะคะ และเราไม่สามารถจะตระหนักรู้ตัวเองเพื่อที่จะเป็นคนที่ปราศจากด้านมืดได้ เพราะมันเป็นธรรมชาติของโลก การตระหนักรู้ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องขาวใสบริสุทธิ์จากภายใน นั่นเป็นเปลือกของการเรียนในทางโลกที่เราเชื่อว่า จิตที่ตื่นรู้คือบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ที่แท้จริง คือการอยู่ตรงกลางและเข้าใจความเป็นด้านมืดและด้านสว่าง เราไม่ได้บริสุทธิ์โดยปราศจากด้านมืด แต่เราเข้าใจว่าด้านมืดมีประโยชน์ยังไง เราเข้าใจว่าด้านสว่างเข้ามาเพื่อให้เราเรียนรู้อะไร และเราสามารถเลือกได้ โดยที่ไม่ปฏิเสธด้านใดเลย บริสุทธิ์ไม่ได้แปลว่าผุดผ่องนะคะ การเข้าถึงตัวจริง คือการเผชิญกับทุกด้านของชีวิตที่เป็นตัวคุณ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่มีอะไรเลยที่คุณจะสามารถหลบสายตาจากตัวตนของคุณเองได้ การจะดับความไม่รู้ได้ก็ต่อเมื่อคุณยอมที่จะรับรู้ทุกสิ่ง ทุกส่วน ทุกรูปแบบที่คุณมีในตัวเอง เพื่อแปลเปลี่ยนให้คุณสามารถจะเข้าใจเข้าถึงตัวตนภายในได้มากขึ้น โอบรับโอบกอดตัวจริงของคุณในทุกๆด้านของชีวิต เพื่อที่คุณจะได้เห็นเหตุปัจจัยของความทุกข์ และเฝ้าระวังอารมณ์ที่ปรุงแต่ง และสามารถที่จะปลดล็อกตัวเองออกจากเงื่อนไขที่ผูกมัดคุณอยู่กับความเจ็บปวด แม้ว่าในช่วงแรกการเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เราเจ็บและเป็นทุกข์มากๆ เพราะว่าสิ่งที่เราปรุงแต่งในทางโลกยังคงเป็นการตัดสิน การตอบโต้ และการแบ่งแยกอยู่ แต่เมื่อคุณเริ่มเข้าใจโลกภายในมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีสติในการเลือกชีวิตและมุมมองได้มากขึ้น คุณเท่าทันอัตตาและอวิชชาในทางโลกได้มากขึ้น คุณเริ่มยอมรับด้านมืดและด้านสว่างในตัวคุณได้มากขึ้น หลายๆสิ่งจะเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อคุณกลับมาเผชิญหน้ากับตัวตนภายในนะคะ การตระหนักรู้สู่ตัวตนใหม่นั้นสำคัญมากที่เราจะต้องเลือกชีวิตของเราหลังจากนี้ มุมมองของเราหลังจากนี้ ไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะ สิ่งที่สำคัญคือการเลือกของตัวคุณเอง การดับอวิชชาแห่งความกลัวนะคะ เริ่มแรกคือการตัดสินใจในเส้นทางของการเข้าสู่ตัวตนภายใน สอง ก็คือการกลับมาเท่าทันสติรับรู้สิ่งที่เรามีอารมณ์ความรู้สึก สาม ก็คือการเฝ้าดูเฝ้าระวัง และการกลับมาคลี่คลาย สี่ คือการที่เรายอมรับและสัมผัสความเป็นจริงภายใน ห้า คือการเผชิญหน้ากับความกลัวและตัวตนในอดีต ในช่วงเวลาที่คุณสร้างเงื่อนไขและความกลัวเหล่านั้น ไปรับเอาอวิชชาเหล่านั้นเข้ามา หก คือความรักที่มีให้กับคุณและความอ่อนโยน ในการค่อยๆเรียนรู้และเติบโตในเส้นทางเหล่านี้ค่ะ หก ข้อนี้อาจจะทำให้คุณเข้าใจในการเลือกเส้นทางของการเข้าสู่ตัวตนภายในได้มากขึ้นนะคะ แต่ก็อาจจะมีอีกหลายๆวิธีที่มากกว่าที่เราพูดไว้ในคลิปนี้ก็ได้ ซึ่งเส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ การที่เราเรียนรู้เส้นทางของจิตวิญญาณและการแชร์ลิงสำหรับพอดแคสต์นี้อาจจะเป็นประโยชน์ในแง่มุมหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องเข้าถึงมันด้วยตัวเอง วิชาความรู้ยังคงเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกเสมอนะคะ ไม่ว่าจะมีครูรุครูบาอาจารย์กี่คนกี่ท่าน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องฟังครูรุภายในของตัวคุณเองด้วย และคุณจะค่อยๆก้าวเดินในเส้นทางของการตระหนักรู้สู่ตัวตนใหม่ไปทีละนิดค่ะ ก้าวเดินในเส้นทางของจิตวิญญาณไปด้วยกันนะคะ ใครที่อยากจะรับการโคชชิ่งสามารถติดต่อตามข้อมูลข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ